สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้อาจารย์จะพาพวกเรามาทำความรู้จักทำความเข้าใจเกี่ยวกับสมการวงรีนะครับ ทีนี้วงรีเนี่ยมีอยู่ 2 ประเภทลูก 1 คือวงรีตั้ง 2 คือวงรีนอน ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับวงรีประเภทแรกก่อนคือวงรีนอนนะครับ รูปแบบของวงรีนอนเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ องค์ประกอบของวงรีนอนประกอบด้วย 1 เขาเรียกว่าแกนเอกนะครับลูก แกนเอกนี้จะมีความยาวเท่ากับ 2a สังเกตนะลูกแกนเอกคือแกนที่อยู่ในแนวยาวนะครับ ต่อไปอันที่ 2 คือแกนโทนะครับ ซึ่งแกนโทนี้จะยาวเท่ากับ 2b นะครับ จุดที่ตัดกันอยู่ตรงกลางนี้ เรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงรีนะครับ ซึ่งจะแบ่งแกนเอกและแกนโทออกเป็น A กับ B นะครับ และจุดศูนย์กลางของวงรีนี้เขาเรียกว่าพิกัด H กับ K องค์ประกอบของวงรีต่อไปคือโฟกัสนะครับลูก ซึ่งจุดโฟกัสนี้นะครับจะมีอยู่ 2 จุดและห่างจากจุดศูนย์กลางของวงรีออกเป็นระยะ c หน่วยนะครับ จุดที่อยู่ปลายแกนเอกนี้เรียกว่าจุดยอดหรือจุดปลายแกนเอกนะครับ และจุดที่อยู่ปลายสุดของแกนโทเรียกว่าจุดปลายแกนโทนะครับ ทีนี้ความสัมพันธ์ของ ABC จะได้ a กำลังสองจะเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองครับ และเส้นที่ลากผ่านโฟกัสไปยังวงรีทั้งสองเรียกว่าเส้นลาตัสนะครับ ซึ่งจะลากผ่านโฟกัสไปยังวงรีทั้งสอง ความยาวของลาตัสนี้หาได้จากสูตร 2b กำลังสองส่วน a นะครับ สมการรูปทั่วไปของวงรีนะครับลูกจะมีอยู่ 2 อย่าง กรณีวงรีมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 กรณีจุดศูนย์กลางหรือพิกัด HK อยู่ที่ 0 0 จะมีสมการว่า x กำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ 1 ครับ กรณีจุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัด HK นะครับ จะมีสมการว่า x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ 1 ครับ เห็นไหมครับว่าองค์ประกอบของวงรีจะมีอยู่ประมาณนี้ และข้อสังเกตนะลูกว่า a จะอยู่กับ x นะครับ ถ้าเป็นวงรีนอน และอันสุดท้ายนะครับที่เป็นองค์ประกอบของวงรีนั่นก็คือค่าเยื้องศูนย์กลางครับลูกค่าเยื้องศูนย์กลางหาได้จากสูตร e เท่ากับ c ส่วน a นะครับ เรียก e นี้ว่าค่าเยื้องศูนย์กลางนะครับลูก และ ผลบวกของค่าคงที่จากจุดใดๆไปยังวงรีทั้งสองจะมีความยาวเท่ากับ 2a นะครับ พวกเราจำให้แม่นนะครับ คือความยาวของเส้นนี้นะครับ ความยาวของเส้นสีเหลืองนี้นะครับเขาเรียกว่าผลบวกของค่าคงที่จากจุดใดๆไปยังโฟกัสทั้งสองของวงรีจะมีความยาวเท่ากับ 2a นะครับนี่ก็เป็นอันว่าจบนะครับ ข้อสรุปเกี่ยวกับ วงรีนอนนะครับ